สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ นี่จะให้แนวทางอีกแล้วนะคะซีนอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ว้าว เสียงรถก็ได้เนาะ ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอหลายวันเลยย่า
แก้วนี้หรอกครับ สปอนเซอร์ เท่าไหร่ รู้ว่าเห็นนั่งน้อยอยู่
29ซื้อ29อย่าลืม26เด้อพี่น้อง21 25 28 92 95 98ซื้อ92อย่าลืมซื้อ62ซื้อ27อย่าลืมซื้อ21อย่าลืมซื้อ27นะ นะ ซื้อ07อย่าลืม01นะฮะ นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ เด่น1กับ5นะทุกคน เต้นนะคะ15 10 14 17 51 54 58 10 14 17 51 54 58นะคะ อันนี้ก็คือเน้นนะทุกคน นี่นะคะเน้นนะ เน้นเด้อเน้นเด้อ นะจ๊ะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะ4นอยกิจพี่ปกติ VIP นะแต่น่าจะทันแต่3นอยนะคะทุกคน เพราะว่า เฉพาะกิจก็จะออกแล้วนะคะประมาณนี้อ่ะขอให้โชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะ